สวัสดีครับวันนี้ผมมี1ดอก4จุดมารีวิวนะครับ AP
เพราะอะไร
เพิ่มมา 8%นะครับ คิวดีมากครับ 55% คิว
เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน
50,000ครับตาย 40,000 ครับแล้วก็ headshot 24% นะครับ แล้วก็มี point 52,000นะครับ ตัวนี้ดีมากครับ ไม่ได้ปั๊มมานะครับ
ฉันรักเธอ
ก็ดูฉายาครับฉายาเลย
มากมายจนรัก
แต่ นี่ครับดูมันนะครับ
เธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน
นี่ครับ ฉายาอ้างอย่างเดียวที่สำคัญนะครับ เรามาดูปืนนะครับ ปืน
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบห้ามเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่หากว่าเธอยังรักยัง
คิดเก็บ200 ครับเก็บ 200ก็สูง นี่ครับ นี่ซองครับ ก๊อกครับครับก๊อก นี่เหลือ 122 1 ชั่วโมงนะครับ ตัวผู้หญิงบวกครับ 3 วัน
ห่วงใยและเธอยังคง
หน้ากากปฏิเสธ 3วันนะครับ
ยังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป
หน้ากากกระโหลก7 วันนะครับ ก็หน้ากากตัวอื่นมาดูนะครับ
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
เรามาดู item ครับ อ่าฮะ ดูนะครับ เราจบเลยครับท่านนี้ครับ
ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ